สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทุนจดทะเบียนบริษัทคืออะไรนะครับ เริ่มแรกก็มาเปิดเว็บไซต์ผมได้เลยนะครับ TanateAuditor ดอท คอม แล้วก็มาที่บล็อกนะครับ แล้วก็ค้นหาตัวบทความนะครับ ว่าทุนจดทะเบียนบริษัทคืออะไรนะครับ อ่าทีนี้หลายๆท่านที่เพิ่งจะจดทะเบียนบริษัทใหม่เนี่ยคงมีคำถามนะครับว่าทุนจดทะเบียนบริษัทคืออะไรนะครับ แล้วก็ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วคืออะไร แล้วเราจะต้องชำระเงินตามทุนจดทะเบียนที่ เราได้จดทะเบียนเอาไว้เข้าไปจริงๆหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนมักจะสงสัยนะครับ อันนี้ผมก็รวบรวมคำถามเหล่านี้เอามาไว้ตอบคำถามกันแล้วในบทความนี้นะครับ อ่ะทีนี้เริ่มแรกเรามาดูความหมายของคำว่าทุนจดทะเบียนกันก่อนนะครับ กับคำว่าทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว ทุนจดทะเบียนของบริษัทเนี่ยคือจำนวนเงินที่ผู้ถือหุ้นตกลงกันนะครับ ว่าบริษัทเนี่ยจะต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนกี่บาท เพื่อให้ธุรกิจนั้นสามารถเริ่มต้นได้นะครับ โดยตามกฎหมายหากเราจดเป็นบริษัทเนี่ยจะต้องมีผู้ถือหุ้นอย่างน้อย สาม คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผู้ถือหุ้นแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องแบ่งหุ้นนะครับเป็นจำนวนเท่าๆกันนะครับ อ่ะทีนี้ตัวทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วอันนี้คืออะไรครับ ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วเนี่ยก็คือจำนวนเงินที่ผู้ถือหุ้นแต่ละคนเนี่ยชำระค่าหุ้นกันเข้ามาจริงๆแล้วนะครับ จะไม่ใช่ตัวทุนจดทะเบียนแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเงินที่เราชำระเข้ามาจริงๆนะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ ว่าทุกๆบริษัทเนี่ยจะต้องชำระค่าหุ้นหรือว่าทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วเนี่ยเข้ามาอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะชำระต่ำกว่านั้นไม่ได้นะครับ แต่จะชำระสูงกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา จดทะเบียนนะครับที่ทุน หนึ่งล้านบาทนะครับ สมมุติว่าเราแบ่งเป็นหุ้นทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่น หุ้น หุ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้นตรงนี้เราก็จะต้องกระจายไปยังผู้ถือหุ้นแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงว่าแต่ละคนจะถือหุ้นเท่าไหร่นะครับ ยิ่งคนไหนที่ถือหุ้นมากเนี่ย คนนั้นก็จะต้องลงทุนมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าในภายหลังเนี่ยบริษัทได้รับกำไรมาก แล้วบริษัทจ่ายผลตอบแทนหรือว่าปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ย ผู้ถือหุ้นที่ลงทุนมากที่สุด ก็จะได้รับเงินปันผลหรือว่าผลตอบแทนมากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้สมมุติว่าผู้ถือหุ้นที่เป็นนาย A นะครับ มีจำนวนหุ้น ห้าพัน หุ้น นาย B มีจำนวนหุ้น สามพัน หุ้น แล้วก็นาย C มีจำนวนหุ้น สองพัน หุ้นนะครับ โดยที่เลือกที่จะชำระค่าหุ้นตามขั้นต่ำตามกฎหมายที่ร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราก็ลองมาดูนะครับ นาย A นาย B นาย C ถือหุ้นเท่านี้รวมกันทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็หุ้นละ หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ ยี่ส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหุ้นละ ยี่สิบห้า บาทที่แต่ละคนชำระเข้ามา เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่แต่ละคนจะลงทุนเข้ามาตอนแรกนะครับ ก็คือที่เท่านี้นะครับ ตัวจำนวนหุ้นคูณด้วยจำนวนเงินที่ชำระต่อหุ้นนะครับ ใน A ก็จะต้องใส่เงินเข้ามา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ใน B ก็ต้องใส่เงินเข้ามา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนใน C ก็ต้องใส่เงินเข้ามา ห้าหมื่น บาทนะครับ รวมทั้งสิ้นเงินที่รวบรวมมาได้เพื่อที่จะเปิดบริษัทก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่งตัว สองแสนห้าหมื่น บาทตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราจดทะเบียนบริษัทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัท แล้วก็โอนเงินก้อนนี้เข้าไปนะครับในบริษัทนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เป็นทุนตั้งต้นนะครับ เอาไว้ใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับ อันนี้หลายๆคนมักจะสอบถามนะครับ ว่าเงินตรงเนี้ย โอนเข้าไปแล้วสามารถถอนออกมาได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถถอนออกมาได้ แต่ว่าจะต้องเอามาใช้จ่ายในนามบริษัทเท่านั้นนะครับ ไม่ควรที่จะถอนออกมาเอามาใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัทเนี่ยก็เพื่อที่จะแยกกระเป๋าเงินระหว่างบริษัทกับเจ้าของที่เป็นบุคคลธรรมดาออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำบัญชีง่ายนะครับ อ่ะทีนี้คำถามต่อมาว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยจะต้องชำระตัวทุนจดทะเบียนของบริษัทเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อไหร่นะครับคำตอบก็คือกฎหมายกำหนดแค่ว่าตอนเริ่มต้นจะต้องชำระไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวกฎหมายเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดนะครับว่าเราจะชำระไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็แล้วแต่บริษัทเลยนะครับจะค้างไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆก็ได้นะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้มีกำหนดไว้ อ่ะทีนี้ คำถามถัดมานะครับว่าทุนจดทะเบียนบริษัทที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับคำถามข้อนี้เนี่ยผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละธุรกิจนะครับว่าธุรกิจที่เราเปิดนั้นเนี่ยจะต้องใช้เงินลงทุนมากหรือว่าใช้เงินลงทุนน้อยขนาดไหนนะครับธุรกิจที่จะต้องใช้เงินลงทุนมากเนี่ยแน่นอนว่าตอนที่เราจดทะเบียนเริ่มแรกเนี่ยก็ควรที่จดจะจดทะเบียน ด้วยทุนจดทะเบียนที่สูงนะครับส่วนธุรกิจอันไหนที่แทบไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยนะครับหรือว่าใช้เงินลงทุนน้อยเนี่ยอันนี้ตอนที่เราจดทะเบียนเนี่ยเราก็ใช้ ทุนจดทะเบียนน้อยได้เพื่อให้มันสอดคล้องกันนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเช่นถ้าเราทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขายคอนโดนะครับแน่นอนว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินลงทุนที่ค่อนข้างสูงถูกไหมครับซึ่งหากเราลองประเมินแล้วเนี่ยโครงการที่เราจะต้องจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะขายให้กับลูกค้าเนี่ยจะใช้เงินลงทุนหนึ่งร้อยล้านบาทดังนั้นเนี่ยทุนจดทะเบียนที่เราควรที่จะจดทะเบียนก็ควรที่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นต้นนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวเงินลงทุนที่เราจะใช้จริงในธุรกิจนะครับ อ่ะทีนี้คำถามต่อมาว่าผู้ถือหุ้นต้องจ่ายเงินค่าทุนจดทะเบียนบริษัทไปจริงๆหรือไม่ตอนที่จดทะเบียนบริษัทนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะต้องจ่ายเงินค่าทุนเนี่ยไปให้แก่รัฐบาลหรือจ่ายให้แก่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือไม่นะครับคำตอบก็คือตอนที่เราจดทะเบียนนะครับเราไม่ต้องจ่ายตัวค่าทุนจดทะเบียนให้แก่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าหลังจากที่เราจดทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัทแล้วก็โอนเงินค่าทุนที่ชำระแล้วเข้าไปนะครับตามสัดส่วนของแต่ละคนนะครับแล้วก็สามารถ นำเงินก้อนนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับแต่ขอให้เป็นการใช้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัทเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้คำถามถัดไปนะครับผู้ถือหุ้นหลายๆคนเนี่ยก็มักจะสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดบริษัทแล้วเนี่ยแต่เราไม่ได้มีการเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็โอนเงินกันเข้าไปจริงเนี่ยมันทำได้ไหมนะครับแล้วก็มันจะมีผลกระทบอย่างไรนะครับคำตอบก็คือ จริงๆแล้วก็ ทำได้นะครับมีหลายๆบริษัทที่ทำกันเป็นลักษณะนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการจดทะเบียนลอยนะครับหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นจดทะเบียนลมนะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่ให้ทำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีใครที่ทำไปแล้วนะครับถามว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็จะตอบว่าผลกระทบมันจะมีผลกระทบทางด้านภาษีของบริษัทนิดหน่อยนะครับในตัวเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นบริษัท A เนี่ยมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วหนึ่งล้านบาทแต่ว่าผู้ถือหุ้นไม่ได้ใส่เงินเข้าไปจริงๆนะครับทำให้ เวลาที่จัดทำบัญชีนะครับตอนที่เราตอนที่นักบัญชีบันทึกบัญชีเนี่ยมีทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านแต่ว่าไม่ได้มีเงินถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยนักบัญชีเขาก็จะไม่บันทึกตัวหนึ่งล้านเนี่ยเป็นเงินแต่ว่าเขาจะ โยกตัวเนี้ยไปบันทึกบัญชีเป็นเงินให้กู้ยืมกรรมการแทนนะครับซึ่งไอตัวบัญชีเงินให้กู้ยืมกรรมการเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาถือว่าหากมีบัญชีนี้จะถือว่าเป็นการประกอบกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยซึ่งตัวภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยจะเสียอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับของตัวดอกเบี้ยรับที่เกิดขึ้นในบริษัทถามว่าตัวดอกเบี้ยรับนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ตัวดอกเบี้ยรับเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเวลาที่ในงบการเงินของบริษัทเนี่ยมีบัญชีเงินให้กู้ยืมกรรมการนะครับทางกรมสรรพากรจะถือว่า เราควรที่จะต้องมีตัวดอกเบี้ยรับเกิดขึ้นในบริษัทด้วยนะครับเราจะไม่มีการให้เงินยืมไปเปล่าๆนะครับในเชิงธุรกิจนะครับดังนั้นเนี่ยสรรพากรเขาก็จะประเมินตัวดอกเบี้ยรับขึ้นมา แล้วก็จะมีการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นตัวภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยมันจะเกิดจากตัวเงินกู้ยืมกรรมการนะครับ คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณด้วยอัตราภาษีนะครับ สมมุติว่าทุน หนึ่งล้านบาทที่เราไม่ได้ใส่ไปจริงนะครับ สมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยที่ทางบริษัทกำหนดขึ้นกับทางกรรมการที่กู้ยืมไป สมมุติว่ากำหนดไว้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะต้องมีการจ่ายกัน แล้วเราก็เอามาคูณกับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยเป็นอัตราภาษีธุรกิจเฉพาะตามกฎหมาย คูณกันออกมาได้ยอด สามร้อยสามสิบ บาท ตัวเนี้ยก็เป็นภาษีที่ทางบริษัทจะต้องเสียเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ จากการที่เราไม่ได้ใส่เงินลงทุนไปจริงๆนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นบทสรุปของบทความนี้เกี่ยวกับทุนจดทะเบียนบริษัทนะครับ ข้อแนะนำของผมเลยก็คือข้อแรกเนี่ยก่อนที่เราจดทะเบียนบริษัทเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีการประเมินก่อนนะครับ ว่าธุรกิจเราเนี่ยจะต้องใช้เงินลงทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ให้เราไปจดทะเบียนด้วยทุนจดทะเบียนที่สอดคล้องกับตัวธุรกิจของเรานะครับ ว่าเราจะต้องใช้เงินลงทุนขนาดไหนนะครับโดยที่หลังจากที่เราจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ไปเปิดบัญชีธนาคารในนามบริษัทนะครับ แล้วก็โอนเงินค่าทุนชำระแล้วลงไปนะครับ แล้วก็พยายามใช้จ่ายเงินจากบัญชีนี้นะครับ เพื่อเป็นการแยกเงินของบริษัทกับเงินส่วนตัวของผู้ถือหุ้นออกจากกันให้ชัดเจนไม่ให้มันปนกันนะครับ ผู้ทำบัญชีจะได้ทำบัญชีง่ายนะครับก็หวังว่าทุกท่านที่ได้มาฟังบทความนี้จะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับทุนจดทะเบียนบริษัท ขอบคุณครับ